พร้อมประกอบอีก2ลูกครับผม ตัวนี้ก็เป็นทุ่นมอเตอร์กระจกไฟฟ้านะครับผม ลูกค้าส่งมาโมเพิ่มขนาดขดลวดนะครับ แล้วก็ให้เปลี่ยนคอมให้ด้วยนะครับลูกค้าสั่งมาเองนะครับหัวคอม นี่นะครับ ของเดิมมาเบอร์24 12รอบนะครับช่างบูก็จัดการใส่เบอร์22เข้าไปนะครับเบอร์22ใส่อยู่ที่11รอบลดไป1รอบนะครับ ก็คำนวณโดย สายตาวิศวกะนะครับก็พอดีนะครับดูเต็มร่องพอดีเลยนะครับ ถ้าใส่12รอบก็คงจะไม่น่าจะลงแล้วเพราะว่า11รอบนี้ก็เต็มแล้วนะครับฝืนๆหน่อยนึงครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับแล้วไปลองกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองแค่หมุนนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีมันต้องเข้าระบบว่า ใช้น้ำหนักของกระจกนะครับเวลาหมุนเนาะเราก็ไม่มีอุปกรณ์ลอง ก็เราลองได้แค่หมุนนะครับเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองเองนะครับผมตัวนี้แต่ยังไงมันก็ต้องแรงขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าลวดเพิ่มมา2เบอร์นะครับ โอเคครับประกอบกันเลยครับ ฐานก็ยาวอยู่นะครับใช้ฐานเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจิ้มแบตดูครับผม ลองดูครับ โอ้ดินแรงมากครับ หมุนขวา หมุนซ้าย โอเค นะครับผมแรงขึ้นแน่นอนครับ มา ลองตัวที่สองดู โอ้ โอเคครับเป็นอันจบส่งงานครับผมงานพันงานโมงานซ่อมสนใจทักหาช่างบูได้นะครับผม รับพันรับโมรับซ่อมและก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ช่างบูด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปช่างบูจะ เอา คลิปลองก่อนพันนะครับก่อนโมให้ดูนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวจะเอาลงท้ายคลิปให้ชมนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ